สวัสดีครับ ผมคฑาชินบัญชรเฮงเต็กเฮียงนะครับ ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกๆท่านที่ได้กรุณาเมตตาและสนับสนุนผมคฑาชินบัญชร ทั้งทางโฮโลไลฟ์ครอบครัว Mthai ของพวกเราทุกคนหนังสือชะตาชีวิตนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของโมโนบุ๊กด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกับกิจกรรมของผมในทุกๆส่วนและทำให้กิจกรรมนั้นประสบความสำเร็จรุ่งเรืองราบรื่นและก็ร่มเย็นตามความคาดหมายเลยทีเดียวนะครับสำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะครับผมขออนุญาตอัญเชิญและอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือองค์ไท้สวยเอี้ยองค์ไฉสิงเอี้ยองค์เง็กเซียนฮ่องเต้เทพสวรรค์ชั้นฟ้าองค์พระศิวลีเถระเจ้าองค์พระอุปคุตเถระเจ้าได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านรุ่งเรืองราบรื่นรวยร่มเย็นตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน สิบสอง เดือน สี่ ฤดู หนึ่ง ปี มีแต่เฮงเฮงเฮงด้วยนะโมพุทธายะครับ สุขสันต์วันปีใหม่ Happy New Year ทุกๆท่านครับ